สวัสดีช่วงแลงๆครับพี่น้องครับ แอมเมียนกมิน Family มาให้เฮีย กบน้อยครับพี่น้อง มาให้เฮียกบน้อย กบน้อยรุ่นนี้ก็ยั่งเติกครับ ยั่งเติกก็คือรุ่นน้อยที่สุดของ คอกนะครับของบ่อนี่นะครับเนาะ อากาศร้อนครับมีแต่เพิ่นตายเลยฟูอองลางอาแรงอยู่ ท้องหงายปังงางแปงแยงอันนี้ขนาดเจ็บออกเลยนี่พี่น้อง อากาศมันร้อนครับช่วงนี้ ก็เลย อ่า เฮ็ดให้กบน้อยเราตาย กัดหางก็เกือบสิเบิดแล้วล่ะครับ กัดหางเกือบสิเบิดแล้ว รุ่นยังเติกของบ่อครับอืม เรียนลงพุ่นวะ กินเร็วกินเร็ว ให้อาหารพยายามหว่านให้ ทั่ว บ่อครับ เพิ่นอาจสิย้าน บ่กล้าออกมา ทั้งตัวก็ลี้อยู่ในบ่อเอ้ยลี้อยู่ในอั่น ใบกล้วย พยายามหาแนวให้เพิ่นงอยอยู่เด้อครับ หาแนวให้งอยแหน่บ่ซั้นสิตาย นี่ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง กบน้อยครับกบน้อยให้อาหารกบน้อย พอดีดอกมาให้เหยื่อกบน้อย ใส่งามๆ จอมหลอมแสมแหลมกำลังกัดหาง ใส่งามๆกำลังกัดหาง จะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ กัดหางใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ยังเหลืออยู่ น้อยก็ยังเหลือหางอยู่ บางตัวก็ยังเหลือหางบางตัวก็ใหญ่กว่าหมู่ กินน้อยกินหลายก็ว่ากันไป บางตัวก็ตาย จำเนียมจำเนียมจำเนียม เนียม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  แนมเห็นเลย เออ พอเห็นอยู่เด้อเนาะ อาจสิมาค่ำนะพี่น้องมื้อนี้ อืม จะแล้ว จะแล้วเวียกนะ พามาเบิ่งบ่อกบกลางต่อครับ กบกลาง เอาเด้อ หาเหลี่ยมก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิคว่ำ หัวอาหารก็เป็นไซส์ประมาณกบกลางไงให้เพิ่น พอดีเข้าปากเพิ่นได้เนาะ หว่านให้ทั่วบ่อครับ บางตัวก็อาจสิย้านแหน่ ย้าน ย้านกันแหน่ ย้านกัดกัน ต้องหว่านให้ทั่วถึง คาบละ บ่อประมาณนี้ก็ให้คาบละสามโลครับ หรือว่าคัน แล้วก็ให้มึง แล้วแต่มื้อครับ มื้อใดกินน้อยกินหลายคือกันเดะกบก็ดาย อย่างคนนี่ล่ะ กินข้าวหลายกินข้าวน้อย กินกินกิน ซุมอยู่เทิงบ่กล้าลงมามันย้าน ต้องหว่านให้ใกล้ใกล้ปากมันครับ กินหำกิน ลี้อยู่เทิงบ่ลงมา พยายามเฮ็ดให้น้ำ พยายามถ่ายน้ำตลอดครับ น้ำจั่งบ่เน่า หรือว่าเฮ็ดเป็นน้ำล้นก็ได้ ฝายน้ำล้น บ่อน้ำล้น ระบายออกทาง กบกายกรรมเอาดิ โดดดู โอ้เบิดเร็วขนาด มาให้อาหารกบครับพี่น้องให้อาหารกบช่วงแลงๆครับ โอ้ปีนท้องละงางละหมอนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ การเฮ็ดคอกก็สามารถออกแบบได้หลายรูปแบบเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ตามภูมิประเทศตามพื้นที่เรานะครับ อ่า ตามพื้นที่เรา ว่าเราสิ ออกแบบมาแบบออกแบบบ่อแบบใดเนาะครับ แม่นหยังล่ะ สามารถออกแบบได้หลายอย่างหลายแบบครับตามพื้นที่นั่นล่ะนะครับดัดแปลงกันไป สังเกตว่า กบเราสิอารมณ์ดีจักหน่อยนะครับเพราะว่ามีสมุนไพร สมุนไพรอยู่ในบ่อนะครับเราก็ปลูกสมุนไพรให้กบ ได้กินนะครับ อ่า สมุนไพรให้กบได้กินแล้วก็เพราะช่วงแลงๆมาเพิ่นก็สิร้อง เพิ่นก็สิกินเหยื่อแล้วก็พร้อมร้องพร้อมเห็นบ่ กินเหยื่อไหมหัวหน้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สวบมือ ช่วงแรกๆครับเอาบรรยากาศช่วงแรกมาฝากพี่ฝากน้องครับเกียร์กบมาเกียร์กบครับ อ่า พอได้ป่นใส่ป่นเนี่ยตำเบิดโตเนี่ย อ่าที่กูมินถ่ายคลิปลงไปนะครับช่องจากูมินนะครับอันนี้ช่องแอมเมียนกูมิน Family นะครับพี่น้อง ถ่ายสุอย่างครับ ที่คืออยากสิถ่ายให้พี่น้องในเมืองนะครับเนาะฝากติดตามนะครับเด้อฝากติดตามแน่เป็นกำลังใจกันครับ ช่องบ้านๆเรียวๆครับเรียวๆ อิ่มแล้ว กินได้เรื่อยๆครับ แต่ว่ากำหนดของเรานี่ก็ คาบละสามโล เพราะว่าให้หลายกว่านั้นบ่ได้ หัวอาหารมันแพงครับช่วงนี้ หัวอาหารรุ่นกลางนี่ก็สิแพง เพราะรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่สิราคาถูกกว่า เอ่อ รุ่นกลางครับ รุ่นฮวกหยังสิแพงครับ เพราะว่าเม็ดน้อย แล้วก็โปรตีนคุณค่าทางอาหารมันสิหลาย ส่วน อ่า รุ่นใหญ่นี่คุณค่าทางอาหารบ่ค่อยหลาย เพราะว่ามัน เลยวัยเจริญเติบโตของกบแล้วครับ สิเป็นช่วง เข้าวัยผสมพันธุ์แล้วก็รอนะ รอ รุ่นใหญ่นี่สิรอ รอผสมพันธุ์นี่ก็ ก็สิเป็นหัวอาหารอีกแบบหนึ่ง คันอยากบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สิมีอีกเดะ ยาบำรุง อ่ะ ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ช่องแอมเมียนกมิน Family กดติดตามกันด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ